เดี๋ยวพ่อก็มา เดี๋ยวพ่อก็มาพ่อยังไปตัดหญ้า โอ้ยร้องหาพ่อจ๋าค่ะแม่แม่ ไป <laughs> งุด อ้าว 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 ก็พ่อไปตัดหญ้าให้ทำยังไง อ้าว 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 อาการมันเป็นยังไงเนี่ย ฮะ อาการมันเป็นยังไง พ่อไปตัดหญ้ายังไม่มา เดี๋ยวพ่อก็มาลูก เดี๋ยวพ่อก็มา อ้าว อ้าว นี่ <laughs> ดู อ้าว คลุ้มคลั่งนะคะแม่ นี่ น้ำตาลในเลือดต่ำนี่ นี่ <laughs> อารมณ์บจอย นี่ <laughs> มีอารมณ์บจอย นี่ มีอารมณ์บจอยแล้วนะ นี่ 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 มีอารมณ์บจอยแล้วนะ โอ้ย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
อะไรอีก หนูไปไหน ฮะ หนูไปไหนลูก โอ้ยไปแล้วใครแม่ วิ่งมาจากไหนนี่ อ้าว อ้าว อะไรเนี่ยฮะ สวัสดีแม่แม่ก่อนพี่บ๊อบ สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
พบ
กับ ช่องน้องจูเนียร์ Family นะครับ
วันนี้พี่บ๊อบจะมาสาธิตการขี่ช้างที่ถูกต้อง ฮึบเร็ว ดูนะคะแม่แม่ ไหนวันนี้พี่บ๊อบพี่จูจะพาพี่บ๊อบไปซิ่งไหนเนี่ย ขยับมาให้พี่บ๊อบขี่หน่อยลูก โอ้ย
เอาดีๆหมู
นี่ <laughs> พี่บ๊อบซิ่ง พี่บ๊อบนั่งดีๆลูก
หมูดี
<laughs> อ่ะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ พี่บ๊อบจับดีๆนะ โอ้พี่บ๊อบเล่นอะไรของพี่บ๊อบเนี่ย เร็วๆ มานี่เร็ว ขยับมานี่เร็ว จูจะพาพี่บ๊อบไปซิ่งนะวันนี้ฮึบ นี่ควานช้าง ควานช้างมือหนึ่งนะคะแม่แม่ โอ้โห
เอาหมูดีๆเฮ้ย เอา
อ่ะกอดดีๆนะพี่บ๊อบ
เอาหมูเอา เดี๋ยวนี่ก่อน เร็ว
ดื้ออีกแล้วพี่บ๊อบบอก นู่นนู่นเอา
เห็นไหม
กันเด้อ นู่นนู่น นู่น มารอพ่อจ๋า เมื่อไหร่พ่อจ๋าจะมาพี่บ๊อบ หนูรอนานแล้วนะ นู่นใครแม่ มารออยู่หน้าปากทางดูสิเมื่อไหร่พ่อจะมา เมื่อไหร่พ่อมีจะมาเนี่ย มีรอนานแล้วนะ นู่นนู่น นู่น นู่นนู่น นู่น นู่นเอาเอา เอา เอา
อืมอืม
เออบ่นอยู่คนเดียวไปเถอะ หอบรถหนีพี่บ๊อบ พี่บ๊อบหอบรถว่ะ
โอ้
อย่าแกล้งพี่บ๊อบ พี่บ๊อบเล่นให้ด
ไมู่เล่นละคันดื้ออะ อย่าอย่าอย่าให้พังสิ
ยกรถเลยพี่บ๊อบ น้องนี่ไม่ดูน้ำหนักตัวเองเลยน้องนี่
คอมัน
มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว พี่โจ ไม่รู้จะมุดไปไหนนะใครแม่นุ่นเอาเอา
ไปเมื่อดี
เอาเฮ้ยเอาเอาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จ มุดอะไรเนี่ย เดี๋ยวพ่อก็มา เดี๋ยวพ่อก็มาพ่อยังไปตัดหญ้า โอ้ยร้องหาพ่อจ๋าค่ะแม่แม่
นะ
เมื่อไหร่พ่อจ๋าหนูจะมาเนี่ย
นัว
ไป <laughs> มุด อ้าว อ้าว
โมแล้วนะ
อ้าว ก็พ่อไปตัดหญ้าให้ทำยังไง อ้าวอ้าว อ้าว อาการมันเป็นยังไงเนี่ย ฮะ อาการมันเป็นยังไง พ่อไปตัดหญ้ายังไม่มาเดี๋ยวพ่อก็มาลูก เดี๋ยวพ่อก็มา อ้าวอ้าวนี่ <laughs> ดูอ้าว คลุ้มคลั่งนะใครแม่ นี่ น้ำตาลในเลือดต่ำนี่นี่ <laughs> อารมณ์บจอยนี่ หมีอารมณ์บจอย นี่หมีอารมณ์บจอยแล้วนะ นี่ นี่นี่ หมีอารมณ์บจอยแล้วนะโอ้ย หมีอารมณ์บจอยแล้วนะ พ่อไปนานแล้ว เดี๋ยวพ่อก็มาลูก เดี๋ยวพ่อก็มาพ่อจ๋ายังไปตัดหญ้า พ่อจ๋ายังไปตัดหญ้าหนูอารมณ์เสียอะไรลูก นุ่นนุ่น นุ่น นุ่น โมโหให้ต้นไม้ใบหญ้านะคะแม่ ดู ไปไหน เดี๋ยวพ่อมา นู่น อ่ะหน้าบูดไปอีก หน้าบูดไปอีก
ไปแล้วเหลียวไปเลย
ขี่ลงไปนู่น
ตัวลอย
ดูใครแม่
เขาไปแล้ว
แต่ละวัน
พ่อไปแล้วพ่อ
พี่บ๊อบซิ่งไปก่อนเลย นู่นนู่น ไปนู่น ไปนู่นแล้วพี่บ๊อบขี่มานี่เร็ว ขี่มานี่แล้วพี่บ๊อบให้หนูดูหน่อย เอาให้พี่จูดูหน่อย พี่บ๊อบ พี่บ๊อบไม่ให้หนูเล่นด้วยหนูจะฟ้องประจานนะพี่บ๊อบ ไหนเดี๋ยวพี่บ๊อบขี่ให้ดูละขี่ไม่ได้หรอกลูก พี่บ๊อบจูขี่ได้ไหมพี่บ๊อบ จูจะฟ้องพ่อจ๋าแน่วันนี้ว่าพี่บ๊อบห่วงเล่นคนเดียว อย่างนั้นเหรอลูกโอ้ยพี่บ๊อบห่วงเล่นคนเดียว พี่บ๊อบห่วงหลานเล่นคนเดียวเหรอ นุ่นนุ่น มีงอนนะคะแม่แม่ มีงอน หนูงอนพี่บ๊อบแล้วนะ เอาเอา แอะ
หมู
หมู หมูเล่นอะไรลูก พี่บ๊อบมาทางนี้เร็วเอาให้น้องดูหน่อยน้องงอนแล้ว น้อง น้องอย่าเพิ่งโมโหพี่บ๊อบสิพี่บ๊อบขี่ให้ดูเนี่ย โอ้ย หนุนหนุน หนุนน้องอยากขี่ น้องอย่าเหยียบของพี่บ๊อบเขาไม่ได้ขี่อย่างนั้นลูก ไปไหนไอโยปีนไปแล้วโย
ด้วยกิจการนะจอ
ไอซอยยิโกะพุทธ ไปไหนนะ ลงมานี่ มาลงมาลงมา
ไปหมู
พี่ควานเมื่อยแล้วนี่
ไป อ่ะโอ้โอ้
ว่าแต่มีของกินจอดเลย ว่าแต่มีของกินนะหมู อ่ะนั่งลงเร็ว โอ้ยอร่อยไหมลูก อร่อยไหม ดื้อนี่ ไปไหน
ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปละ